สวัสดีครับ พบกับทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ป by ขิงบอลประจำวันที่ 8 ธันวาคม 2567 คัดมา 3 คู่เหมือนเดิมนะครับ ท่านใดที่หาที่เชียร์ฟุตบอลมันๆสดๆเดียวชุดมาได้เลยนะครับบ้านเรารับประกันความแม่นยำถึง 70-90% ไปที่ตัวแรกนะครับ ทางฟูลแลมนะครับก็เจอกับอาร์เซนอลนะครับหรืออีกฉายาหนึ่งครับเตะมุม FC นะฮะ <laughs> ช่วงนี้ทำประตูจากลูก set piece นี้เป็นกอบเป็นกำนะครับถ้าดีแคไลได้เปิดนี่โอ้อันตรายทุกช็อตนะครับส่วนฟูลแลมนะครับต้องบอกว่าถ้าในบ้านนี่แกเก่งมากนะครับแล้วก็มีอัตราการยิงแล้วก็เสียประตูเนี่ยแทบทุกนัดเลยนะครับวันนี้อาร์เซนอลมาต่อ1ลูกนะครับก็ยัง ติดว่าฟูลแลมเนี่ยถ้าในบ้านแกยิงจริงๆอ่ะนะฮะแม้ ผลงานของอาร์เซนอลจะเนียบมากนะครับแต่การต่อ1ลูกเพื่อยิงให้พ้น2ลูกเนี่ยผมว่ามันก็ค่อนข้างจะต่อแพงไปนิดนึงวันนี้ผมชอบบอลสูงมากกว่านะฮะผมว่าทางอาร์เซนอลอาจจะชนะแหละแต่ฟูลแลมผมว่าคิดว่ายิงได้เหมือนกันฉะนั้นผมสำหรับผมเนี่ยผมชอบบอลสูงสำหรับคู่แรกมากกว่านะครับสำหรับทางฟูลแลมกับอาร์เซนอลแต่ถ้าเกิดถ้าจะไปบอลต่อรองเนี่ยก็ยังเชียร์ไปทางอาร์เซนอลมากกว่า สำหรับคู่ที่2นะครับ ขอไปทางวบบวกกับไมค์นะครับก็คู่นี้นะฮะออกทางสูงทั้งคู่หน้าบอลนะครับไมค์นี่สถิติดีมากนะครับ5นัดล่าสุดนี้แกชนะ เรียกว่าราคาต่อรองเนี่ยแกจะ win มา5นัดติดเลยนะครับโบขาดนะฮะกองหน้าของทางไมค์เนี่ยพึ่งพาได้เลยนะครับช่วงนี้ฟอร์มดีจัดๆส่วนทางวบบวกก็มีพวกโจนัสวินนะครับที่พร้อมจะทำประตูได้เหมือนกันนะครับเรียกว่าเกมลุกดีทั้งคู่นะครับคู่นี้ผมก็ชอบบอลสูงเช่นเดียวกันแต่ถ้าเกิดหน้าบอลเนี่ยผมไปทางไม้เล็กๆนะครับแต่ชอบหน้าบอลมากกว่าก็ขอไปบอลสูงครับสำหรับคู่ที่2สำหรับคู่ที่3นะครับก็ไปพรีเมียร์ลีกอีกคู่หนึ่งนะครับท็อตแนมฮอตสเปอร์เจอเชลซีนะครับก็ต้องบอกว่าสเปอร์ตั้งแต่ชนะแมนซิตี้เนี่ย2นัดติดกันนะครับทั้งคาราบาวกับพรีเมียร์ลีกเนี่ยช่วงหลังฟอร์มอาจจะไม่ค่อยดีนะครับสังเกตได้วันที่ไม่มีวิคาริโอนะครับ 2-3 นัดล่าสุดเนี่ยนะครับสเปอร์นี่ทำแต้มไม่ได้เลยนะครับก็มีปัญหาโกแล้วก็มีปัญหาเซนเตอร์นะครับพอไม่มีมิกกี้ฟันเดอร์เฟนกับวิคาริโอเนี่ยเห็นได้ชัดนะครับว่าแนวรุกก็เหมือนกับ บิวอัพเกมไปถึงแนวรุกได้ยากนะฮะแล้วก็ ผลงานช่วงหลังนะครับก็ไม่ค่อยออกสูงนะแม้กำแพงจะออกสูง 3.5 นะครับแต่ต้องบอกว่าช่วงนี้สเปอร์ฝืดจริงตรงข้ามครับทางเชลซีนี่โหมั่นใจจัดๆเลยนะครับโคพาเมอร์นี่ทั้งยิงทั้งแอสซิสต์แทบทุกนัดนะครับวันนี้มั่นใจว่าทางเชลซีเนี่ยบุกมาชนะสเปอร์ได้แน่นอนนะครับในวันที่ไม่มีวิคาริโอแล้วใช้เฟเซอร์ฟอสเตอร์อย่างนี้นะครับผมว่าทางสเปอร์ไม่น่าจะเอาอยู่นะครับ ก็ขอไปทาง เชลซีนะครับ บทสรุปทั้ง3คู่นะครับคู่แรกเนี่ยลอนดอนดาร์บี้นะฮะมีถึง2คู่เลยนะครับคู่ลอนดอนดาร์บี้คู่แรกก่อนนะครับก็ผมไปทางบอลสูงนะฮะแต่ถ้าใครจะไปหน้าบอลนี่อาร์เซนอลนะครับเตะมุมยูไนเต็ดนี่นะฮะไปได้อยู่แล้วนะครับ ส่วนคู่ที่2นะฮะ ทางวบวกเจอไมล์นะครับก็น่าจะแลกหมัดครับเป็นทีมกลางๆเนี่ยเจอกันไม่กลัวกันอยู่แล้วนะฮะไปบอลสูงเช่นเดียวกันนะครับส่วนลอนดอนดาร์บี้คู่ที่3นะครับทางเชลซีนะครับน่าจะบุกมาชนะสเปอร์แบบไม่ยากเย็นนะครับเพราะว่าสเปอร์มีปัญหาแนวแผงเกมรับอยู่นะครับ ก็ใครชอบแนวทางฟุตบอลดีๆแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เทพโจนะครับไปก่อนครับสวัสดีครับ